สวัสดีชาวราศีกุมนะครับสำหรับคนที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมนะฮะ โค้งสุดท้ายซ้ายโค้งสุดท้าย สุดๆของ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะครับเรามาดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเราจะเตรียมตัวยังไงดีสำหรับปีต่อไปนะครับ โอกาสดีๆสำหรับราศีนี้ กำลังจะเกิดขึ้น แต่ก็เป็นช่วงเวลานะฮะที่จะต้องปลดเอ่อเขาเรียกอะไรล่ะปลดพันธะปลดภาระ ปลดปัญหา ของตัวเองออกไปด้วยความหมายคืออะไรผมกำลังอยากจะสื่อสารประมาณว่าถ้าคุณมีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ย พยายามค่อยๆแกะ ค่อยๆแก้ค่อยๆค่อยๆทำนะ ปัญหานั้นๆกำลังจะจบลงและปัญหานั้นๆที่คุณมีกำลังจะผ่านไปจริงๆและคุณจะโชคดีตรงที่ว่าในจังหวะเดียวกันคุณก็กำลังจะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้น เอ่อผมชอบพูดอยู่คำหนึ่งแล้วผมชอบประโยคนี้มากนะเขาบอกว่าเอ่อ เอ่อชีวิตเนี่ย มันจะเกิดขึ้นใหม่เนี่ยมาพร้อมกับดวงตะวันเสมอคุณกำลังจะเป็นแบบนั้น นะเอาอย่างนี้นะครับผมพูดเรื่องที่หนึ่งละกันเดี๋ยวผมจะค่อยๆใส่รายละเอียดไปก่อนนะเอาเรื่องแรกก่อน ถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามบอกแล้วเป็นช่วงเวลาที่ต้องแก้ปัญหาก่อน ปัญหาอะไรก็ตามที่มีค้างค้างค้างคาอยู่ปัญหาตัวไหนแก้ได้ให้แก้ก่อนครับ ปัญหาตัวไหนที่แก้ไม่ได้ให้เตะถ่วงไปยาวๆผมเชื่อว่าเวลามันกำลังจะเยียวยาและทุกอย่างกำลังจะผ่านไป ปัญหาที่ว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องการงานหรือเรื่องการเงินใดๆก็ตามนะฮะ แก้ได้ให้แก้ครับแต่ถ้ามั่นใจว่าแก้ไม่ได้เตะถ่วงไปก่อนผมคิดว่าดีที่สุดแล้วนี่คือสิ่งที่มันกำลังจะเป็น นะข้อที่สองนะครับผมมองไว้แบบนี้นะพอแก้ปัญหาได้หรือเราแก้ปัญหาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย offer มันกำลังจะมาคุณกำลังจะโชคดีนะครับคำว่า offer เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าได้อะไรจากเนี้ยมันได้แบบฟลุกๆจริงๆโปรเจกต์ฟลุกๆเงินฟลุกๆงานฟลุกๆเอ่อ job ฟลุกๆแต่ถ้าเป็นงานเนี่ยผมกลับมองว่าอืมมันเป็นเหมือนงานโปรเจกต์อ่ะมันเป็นเหมือน job สั้นๆทำแล้วได้ตังค์หรือหรืออะไรก็ตามมันน่าจะเป็นแบบนี้ยังไม่ใช่เป็นอยู่ในระดับของงานถาวรหรือเป็นอะไรที่มันเป็นถาวร ความพึงพอใจใช้ความว่าความพึงพอใจในโค้งสุดท้ายเนี่ยผมมองว่าดูดีนะ ผมสรุปไว้ก่อนนะ แก้ปัญหาให้ดีแก้ได้แก้แก้ไม่ได้วางไว้ค่อยๆทำทุกอย่างกำลังจะผ่านไปในทิศทางที่ดีแน่นอนถ้าที่ผ่านมาคุณคิดว่าชีวิตมันหนักมันแย่จะไม่มีอะไรหนักและแย่ไปกว่าที่มันเป็น คุณกำลังจะมีโอกาสดีๆคุณกำลังจะมีโปรเจกต์ดีๆหรืออะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตได้แบบฟลุกๆจริงๆจะมีคนเสนอเข้ามาผมมองว่าถ้าคุณจะมองอะไรก็ตามเนี่ยนะยกตัวอย่างว่า คุณอยากค้าขายเอางี้ละกันผมมองว่าคุณคุณขายอะไรหรือคุณค้าขายอะไรที่มันเป็นโปรเจกต์เนี่ยผมว่า happy กว่าแต่ถ้าคุณจะขายในมุมที่ว่าคุณจะไปเปิดร้านหรืออะไรก็ตามผมก็ยังไม่ค่อยเห็นด้วย นะอืมการเงินเป็นยังไงบ้างอย่างที่บอกลูกฟลุกมีครับแต่ตัวจ่ายยังมีอยู่ความรักเป็นยังไงเหรอความรักเนี่ยผมมองว่าเสน่หานะคำว่าเสน่หาคือไม่ว่าจะเป็นคนมีแฟนแล้วหรือคนที่กำลังจะมีแฟนหรือคนที่กำลังจะจีบกันอยู่หรืออะไรก็ตามเนี่ยเสน่หามันดีนะเสน่หาคือหมายความถึงความพึงพอใจความสุขความสบายใจหรืออะไรก็ตามยังคงโอเคอยู่แต่ถ้ามีปัญหาการเคลียร์ได้ไม่ต้องกลัว อุบัติเหตุร้ายแรงไม่มีสุขภาพผมอยากให้ระมัดระวังในเรื่องของอ
ขอโทษค่ะ
สุขภาพผมอยากให้ระมัดระวังในเรื่องของภูมิแพ้บ้างภูมิแพ้นะครับข่าวไม่มงคลข่าวร้ายญาติผู้ใหญ่จะไม่มีนะครับ อื่นๆก็ยังไม่น่าจะมีอะไรนะครับไว้เจอกันอีกทีนะครับวันช่วงปีใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะออกคลิปใหม่แล้วเจอกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอให้โชคดีฮะ